เดี๋ยวครับวันนี้ผมก็มาเล่นคอมนะผมไม่ได้เล่นในมือถือนะครับ นี่นะครับ ผมจะเล่นในมือถือนะครับ ทุกคนจะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กอะไรครับเพราะผม ทำอะไรไม่รู้นะครับอย่าสนอย่าคิดลึกนะครับ นี่ผมก็จะ ไปทำอะไรดีนะ เนี่ย เฮ้ย มีอะไรเจ๋งๆดู Free Fire ไง นี่ไง ผมเพิ่งไปเจอมา ผมจะติดตั้งไง ลงชื่อเลยดีกว่า ตั้ง ลงชื่ออันนี้ผมเล่นในมือถือนะครับมือถือ อีเมล อีเมล อีเมลเดี๋ยวผม ไม่ดีกว่า นี่ไงได้ละ หากลืมอีเมล แป๊บ เดี๋ยวก่อน เมาส์หรืออีเมลผมใช้อีเมลด้วย อีเมล ไม่รู้ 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 ไม่รู้เหมือนกันออกไป เนี่ย กด เนี่ยมือถือดู กดเข้าไปทำไม ไม่ นี่คืออะไรอ่านไม่ออก หากลืมอีเมลต้องใส่ P จำไม่ได้ละ จำไม่ได้อ่ะ ต้องหาทางออก เลยใส่อีเมล ใส่ไป เขียน K